สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ วันนี้ก็มีคำสอนดีๆนะคะของเทวดานะคะไม่ใช่คำสอนของเสด็จพ่อนะคะ แต่เป็นองค์เทวดาท่านอื่นอย่างเงี้ยนะคะ ที่ท่านมาแนะนำเรื่องของการทำบุญไว้สำหรับสาวๆนะคะสำหรับผู้ที่ หรือไม่ใช่สาวๆก็ได้ แต่ว่าเป็นผู้ที่อยากจะได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะ เหมือนกับว่า ต่อเนื่องอะนะคะได้รับสิ่งที่ดีต่อเนื่องนะคะ เช่นได้รับความรักได้รับความเอ็นดูจากสามีจากผู้ใหญ่จากอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยหรือว่า <coughs> ขายของดีตลอดตลอดนะคะอยู่เนืองๆเนี่ยนะคะต้องทำบุญแบบไหนนะคะ เสด็จพ่อก็ตามเสด็จพ่อเคยสอนพี่มิ้นแต่ว่าเสด็จพ่อไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องให้ทำบุญยังไงให้สามีรักหลงนะคะแต่เสด็จพ่อบอกว่าทำบุญอย่างไรนะคะให้อำนาจบุญเนี่ยมันหมุนอยู่เนืองๆอะไรเงี้ยนะคะถึงจะสะดุดก็สะดุดน้อยนะคะนั่นก็คือการทำบุญแบบอาจินกรรมอาจินกรรมคือทำย้ำๆซ้ำๆไปนะคะเช่นทำบุญทุกวันพระนะคะแต่ทีนี้เนี่ย สมมุติว่าถ้าเราทำบุญทุกวันพระเราอาจจะขายของได้ทุกวันพระก็ได้นะคะชาติต่อไปอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าทีนี้เราต้องการความสม่ำเสมอที่มันแบบย้ำๆทุกวันทุกวันทุกวันอยากจะขายของดีทุกวันหรืออะไรต่างๆนานามันก็ต้องทำอย่างนั้นนะคะทีนี้เนี่ยอุปกรณ์การทำบุญเนี่ยของคนเราเนี่ยนะคะมัน แต่ละวันอะถ้าเกิดคนค้าขายนะถ้าเกิดคนค้าขายเนี่ยพี่มินคิดว่ายังไงก็พอที่จะมีศักยภาพที่จะทำได้อะยกเว้นขายไม่ได้ นะคะยกเว้นขายไม่ได้คือเรื่องของเรื่องเนี่ย keyword มันอะนะคะก็คือการทำบุญนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะสม่ำเสมอด้วยเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายด้วยและก็ทำบุญด้วยความฉลาดนะคะคือฉลาดที่จะทำบุญนะคะมีมากก็ฉลาดที่จะทำมากมีน้อยหรือไม่มีนะคะก็ฉลาดที่จะทำบุญในส่วนอื่นๆนะคะยังคงเส้นแห่งจิตที่เป็นกุศลที่อยากจะใฝ่แสวงหาการทำบุญกุศลไว้อย่างนั้นอยู่เสมอ ทำอะไรทำอย่างไหนได้แบบนั้นนะคะทำบุญด้วยความเต็มใจนะคะเวลาที่เราได้นะคะได้ลูกค้าก็จะได้ลูกค้าดีได้สามีรักได้สามีอุปถัมภ์เขาก็จะให้เงินเราไม่ใช่เหวี่ยงให้เอาไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จะแบบที่รักจ๋าอะไรเงี้ยนะคะเอาเงินมอบให้เราด้วยความรักด้วยความเอ็นดูด้วยความเคารพนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่ว่าฉันมานั่งขอเงินเธอกินนะเนี่ยบางคนแบบอยู่เป็นแม่บ้านอะไรเงี้ยนะคะ สามีเหมือนก็ฟาดเงินให้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบรู้สึกว่าเราเป็นภาระรู้สึกเราไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยไม่จะไม่มีอะไรแบบนี้ถ้าเราทำบุญด้วยความเต็มใจนะคะเราจะได้เงินจากคนที่เต็มใจที่จะให้เราไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่า สามีหรือว่าผู้ใหญ่หรืออะไรต่างๆนานาแบบนี้เขาจะเมตตาเอ็นดูนะคะเนี่ยดังนั้นเราจะต้องทำบุญด้วยความทนุถนอมด้วยความรักด้วยความเห็นค่าว่านี่เฮ้ยนี่คือสิ่งที่ดีงามนะเฮ้ยการช่วยเหลือคนมันดีนะเฮ้ยการไถ่ชีวิตโคกระบือมันดีนะเราให้ไปด้วยความดีใจไม่ใช่ว่าให้ไปแบบทำบุญเฮ้ยบอกบุญอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยเอาไปละ100อย่างเงี้ยนะคะเราทำอย่างเงี้ยบุญเราทำอย่างเงี้ย สิ่งที่จะได้มันก็ได้มาอะไรแบบเดียวกับที่ใจเราทำไปอะนะคะดังนั้นนะคะการรักษาความสุขในการทำบุญนะคะเนี่ยคือจะเป็นการรักษานะคะ คือโอเคเรารักษาการให้ทานแล้วหนึ่งกับรักษาการให้ทานแล้วหนึ่ง สองต้องรักษา จิตนะคะเจตนาที่ให้ทานด้วยนะคะต้องให้ด้วยความประณีตต้องให้ด้วยความดีงามต้องให้ด้วยความเมตตาต้องให้ด้วยความอ่อนโยนเคารพนะคะเนี่ยแหละทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับมาสามีก็จะรักนะคะสามีจะเอ็นดูไม่เบื่อเราอะนะคะเพราะเราไม่เบื่อการทำบุญลูกค้าก็จะไม่เบื่อเฮ้ยทำไมกินข้าวร้านนี้ไม่เบื่ออย่างเงี้ยนะคะก็เพราะว่าอะไรเพราะเราไม่เบื่อในการทำบุญไม่เบื่อในการสร้างความดีงามนะคะลูกค้าจะเฮ้ยเมนูนี้ก็แปลกใหม่เฮ้ยวันนี้ทำไมอร่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบุญกุศลน่ะนะคะมันจะเหมือนกับดลจิตดลใจให้ลูกค้ารู้สึกว่าอยากจะอุดหนุนเราอยากจะอุดหนุนเราไม่เบื่อเลยนะคะไม่เบื่อเลยนะคะ สามีก็ไม่เบื่อเรานะคะไม่แหนงหน่ายไม่แบบว่า มีช่วงโปรโมชั่นมีช่วงฮันนีมูนนะคะปีหนึ่งบางทีไม่ถึงปีด้วยซ้ำก็เบื่อกันแล้วอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าโอเคเราอาจจะทำบุญมาได้คนที่ดีได้คนที่ perfect นะคะแต่เราจะทำยังไงให้เขาไม่เบื่อเราทำยังไงเราอาจจะสวยจริงนะคะเราอาจจะสวยจริงนะคะถ้าสวยแล้วเบื่อเราไปทำศัลยกรรมอีแป๊บมันก็เบื่ออีกอะนะคะถ้าเกิดคนเราจะแบบว่าเสพกันแค่แบบรูปลักษณ์ภายนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่รู้จะเปลี่ยนหน้าในชีวิตนี้จะต้องเปลี่ยนหน้ากี่ครั้งนะคะจะต้องอะไรต่างๆนานาปรุงแต่งร่างกายอะไรให้มันแบบว่า นะคะหวือหวาอะไรเงี้ยนะคะกี่ครั้งนะคะก็เบื่ออยู่ดีอะนะคะเพราะว่ามันจะมีคนที่สวยกว่าเรามากกว่าหรือเราก็อาจจะสวยกว่านั่นแหละแต่ว่าอันนั้นมันใหม่กว่าอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่รักษานะคะไม่รักษาเจตนาในการทำบุญนะคะไม่รักษาทั้งตัวบุญด้วยไม่รักษาในการทำบุญด้วยและไม่รักษาเจตนาในการทำบุญด้วยเราเบื่อนะคะเราเบื่อทำบุญไม่เห็นจะได้อะไรเลยอย่างเงี้ยแต่ก็ทำทำมันไปอะไรเงี้ยเนี่ยนะคะเหมือนกับทำบุญวันพระอย่างเงี้ยทำบุญวันพระก็เดี๋ยวพระนี้ก็มีความสุขเดี๋ยวพระหน้าก็เซ็งแต่ว่าทำไงดีอะก็เตรียมของไว้แล้วก็มันเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยแก้ไขเนาะแก้ไขจิตนะคะสมมติว่ามันมีแวบหนึ่งขึ้นมาเฮ้ยเบื่อเฮ้ยมีสติรู้ทันแล้วนะเฮ้ยเราเกิดความเบื่อในการทำบุญขึ้นมาอย่างเงี้ยสติสำคัญมากนะคะสติจะมาช่วยเซฟเราจากจิตที่เป็นอกุศลต่างๆนานาในมันจะมีจิตที่เป็นอกุศลหรือกุศลในการประกอบในการนึกคิดอะไรต่างๆเนี่ยนะคะสติถ้าไว จะเท่าทันเมื่อเท่าทันปุ๊บพลิกเลยนะคะพลิกเลยเฮ้ยมันเบื่อถ้าทำสติปัฏฐาน4ทำไงเบื่อหนอเบื่อหนอนะคะเห็นความเบื่อไม่เที่ยงเห็นอารมณ์เบื่อตามความเป็นจริงเห็นว่าอารมณ์เบื่อจรมาหาจิตชั่วคราวและเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างเงี้ยนะคะมองมันตามความจริงไม่ใช่ไปนั่งท่องเอานะไม่ใช่ไปนั่งท่องเอานะสังเกตอารมณ์เบื่อนะคะสังเกตอารมณ์เบื่อตามความเป็นจริงถ้าสังเกตไม่เป็น นะคะปัญญายังมีปัญญาในวิปัสสนาปัญญายังไม่เข้มข้นพอเราก็ถอยรู้ละเบื่อทักทายความเบื่อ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 นะเบื่อนะเบื่อเนาะฉันไม่ไหวฉันดูแกไม่เป็นกลับมาที่ดูลมหายใจก่อนดูลมหายใจดูลมหายใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำเท่าที่ทำได้ไปก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าการเจริญสติของเราเรามีเวลากับการเจริญสติที่ต่อเนื่องเนี่ยนะคะพยายามเผชิญกับอารมณ์หน่อยไม่ใช่พยายามเผชิญกับอารมณ์เผชิญอารมณ์แป๊บเดียวเห็นว่าอารมณ์มาเราไม่สนใจอารมณ์อย่างเงี้ยเราก็ทิ้งการละทิ้งโอกาสที่จะได้เรียนรู้นะคะอนิจจังทุกขังอนัตตานะคะความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ของอารมณ์นั้นๆตามความเป็นจริงเราละทิ้งโอกาสไปละนะคะเราก็กลับมาบ้านนะคะหนีแขกหนีแขกแขกแขกคืออารมณ์ที่จรมาอย่างเงี้ยเราก็กลับมาบ้านกลับมาหลบที่บ้านทุกทีเลยนะคะมันก็ไม่เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้อนิจจังทุกขังอนัตตาในหลากหลายตัวในหลากหลายตัวรู้อ่ะอย่างเช่นอนิจจังทุกขังอนัตตาของความเบื่ออนิจจังทุกขังอนัตตาของความโกรธอนิจจังทุกขังอนัตตาของความอายเสียหน้าอย่างเงี้ย อิจฉาอย่างเงี้ยนะคะโลภอยากได้อยากมีอยากเป็นทะเยอทะยานอยากเนี่ยตรงเนี้ยนะคะ มันมีเขาเรียกว่าทุกอย่างอ่ะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันนะคะของอารมณ์นั้นๆเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้สัมผัสเขาบ่อยๆมันโผล่ขึ้นมาแล้วเราน้อมเข้าไปสังเกตอาการบ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จนเราสังเกตอาการจนตัวผู้รู้อ่ะมันไม่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอิจฉาเราอิจฉาว่ะแต่มันมีแต่รู้อารมณ์อิจฉาอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยตรงนี้ปัญญามันจะเกิดนะคะปัญญาจะเกิดนะคะดังนั้นเนาะนะคะใครอยากที่จะให้สามีไม่เบื่อนะคะไม่เบื่อเลยลูกค้าไม่เบื่อเจ้านายไม่เบื่อนะคะเป็นที่รักอยู่เสมอเป็นความใหม่สดเป็นความลึกลับเป็นความน่าค้นหาอยู่ตลอดเสมอต้องทำบุญอย่างไม่เบื่อนะคะต้องทำบุญแล้วทนุถนอมในการทำบุญรักใคร่ในการทำบุญอยู่เสมอนะคะตรงเนี้ยสำคัญมากๆนะคะสำคัญมากๆเลยก็ขอฝากเคล็ดลับดีๆไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะแล้วก็ใครสนใจอยากจะร่วมบุญนะคะที่เสด็จพ่อนำธรรมะดีๆมาสอนพี่มินและพี่มินนำมาแบ่งปันต่อก็สามารถนะคะร่วมบุญได้ผ่านการบูชานะคะของท่านนะคะที่มีพลังงานดีๆของท่านพลังงานอธิษฐานจิตของท่านไว้นะคะเพื่อที่ท่านก็อธิษฐานจิตใน ใน บุญญาฤทธิ์ของท่านนั่นแหละเพื่อให้พลังงานต่างๆเหล่านี้มาช่วยเหลือผู้ที่ได้บูชาไปนะคะช่วยได้ช่วยไม่ได้ตามเหตุปัจจัยนะคะตรงนี้แล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับการสร้างบุญบารมีต่อยอดขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปต่อกันและกันอีกนะคะท่านได้ปัจจัยทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเอง เวลาทำเทวดาทำบุญบุญสำเร็จ เป็นบุญญาฤทธิ์เพิ่มขึ้นกับเทวดาทันทีมันก็ยิ่งเพิ่มโอกาสให้ท่านได้ช่วยเหลือเรามากขึ้นก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะบูชากันได้ได้ร่วมบุญกับท่านด้วยนะคะบูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วขอฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ